สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฝดที่พลัดพราก เจอตัวที่เกาหลี เวียร์หนึ่งเดียวในไทย ดังไกลแดนโสม เจอตัวแล้วพี่ชายแฝด เวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นพระเอกดังอยู่เกาหลี เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจในชีวิตของพระเอกหนุ่มผิวเข้มวิกหมอชิต เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่คว้ารางวัล Face of Asia Award ดาราภาพยนตร์เอเชียที่น่าจับตามอง จากภาพยนตร์ชายรักชายเรื่องมะลิลา ในงานเทศกาลภาพยนตร์ปูซาน International Film Festival สองพันสิบเจ็ด ที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ โดยในอินสตาแกรมละครช่องเจ็ด แอท ไซน์ ซี เอช เจ็ด Drama Society ได้โพสต์ภาพของเวียร์ตอนขึ้นรับรางวัล และเขียนข้อความว่า เวียร์ ศุกลวัฒน์รับรางวัล Face of Asia Award ดาราภาพยนตร์เอเชียที่น่าจับตามอง จากภาพยนตร์เรื่องมะลิลา ในงานปูซาน International Film Festival ที่เมืองปูซาน ประเทศเกาหลีใต้ โดยรางวัลสาขานี้มีผู้ได้รับ สี่ คนได้แก่ ดาราชายจากไทยและเกาหลี ดาราหญิงจากเวียดนามและญี่ปุ่น แฮชแท็ก ปูซาน Film Festival สองพันสิบเจ็ด แฮชแท็ก Face of Asia Award แฮชแท็ก ซี เอช เจ็ด Drama Society หลังจากที่ได้รับรางวัลเสร็จแล้วก็มีเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลรวมถึงภรรยามาร่วมแสดงความยินดีด้วย ส่วนสื่อของเกาหลีก็มีการพาดหัวข่าว หลังจากเวียร์ได้รับรางวัลเรียกว่า จองอูซองประเทศไทยหล่อไม่แพ้กันจริงๆ ความหล่อ แถมผลงานโดนใจนักร้องแดนกิมจิ เจียมิน สาวเกิร์ลกรุ๊ปจากวงมิสเอสำหรับพระเอกหน้ามนเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ไปร่วมอัดรายการเกมโชว์ของช่อง แล้วนักร้องสาวเกาหลีปลื้มจนยกป้ายไฟเชียร์ เจ้าตัวบอกเป็นมิตรภาพที่ดีที่ได้รู้จักนักร้องสาวเกาหลี ยันความฮอตยังไม่ดังไกลถึงเกาหลี แต่ถ้าเป็นประเทศจีนไม่แน่ หนุ่มเวียร์ยังรับอีกว่าไปอัดรายการที่ประเทศอินเดีย เรียกได้ว่ากระแสดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ